สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกทุกท่านสวัสดีท่านติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ วันนี้มาในวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับกับคลิปแรกของเดือนนะครับผมอ่ะ ขอบคุณเมียลูกค้าไม่ลูกค้าเก่านะครับผมขอบคุณไปยังกับอาจารย์ทุกๆท่านนะที่เข้ามาติดตามนับทางร้านไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม อ่ะช่องทางในการติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะสินค้าตัวไหนถูกฝากจับจองนะครับสินค้าตัวไหนที่แพงก็ผ่านก่อนได้เนาะขอมาแวะชมแวะแชร์ ก็ดีใจแล้วนะครับ บางครั้งก็มีเสื้อแจกบ้างนะครับ ผมบางครั้ง นะ อ่ะนะผมเป็นสินค้าตัวแรกเลยนะครับก็จะมีมีอีกเนี่ยไม่ ดอกลำโพงที่เหลือนะครับ ผม แล้วก็พวกดอกลำโพงมือหนึ่งพวกจัดโปรนะครับ ผมก็มีบ้างเนาะ อ่ะเขาเป็นชิ้นแรกเลยนะครับ ผม อ่า มิกนะครับ ผมอ่า ของทาดานะครับมิกทาดานะครับ ผม อ่าสี่ช่องนะครับผม ยู เอส บี Bluetooth เอ็ม พี สาม นะครับผมสินค้าใส่เองนะครับ เป็นสินค้าอ่าใช้เองนะของพอผมนี่แหละใส่เองนะครับผม อ่าสภาพเหมือนกับมือหนึ่งนะครับผม ส่วนมากเปิดตั้งแต่เทศกาลนะครับผมพร้อมกล่องพร้อมอะไรนะครับผม อ่ะลองเปิดราคาอยู่ สองพันหกร้อย รวมส่งนะครับผมรับเองแล้วลดให้นะครับผมเนาะใช้งานได้ปกตินะสภาพสวยนะครับผม สภาพสวยพร้อมกล่องเลยแหละนะครับผม แต่กี่มือหนึ่งก็สี่พันกว่าบาทนะครับตัวนี้ก็ ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าผลิตอยู่บ่นะครับบ่แน่ใจอ่ะแต่ว่าสภาพสวยเนี่ย ได้เป็นแบบสไลด์นะครับผมเป็นแบบสไลด์เป็น อ่ายุคไหมแจ็คก็เป็นพวกอ่า combo แจ็คก็เหมือนครับเสียบได้ทุกรูอะครับแอคพวกนี่ก็อ่าแจ็ค phone นะครับผมนี่ ฟังก์ชันของมันบลูทูธ เอ็ม พี สาม ก็ถือว่าดูดูดีนะครับเสียงดีเอฟเฟกต์แท้นะครับ เอฟเฟกต์แท้ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะ ใครสนใจนะครับผม อ่ะไม่ตัวนี้ อ่าไม่นะครับของซามิลาดนะครับผมอ่าสภาพสวยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับได้สินค้ามือหนึ่งนะครับผมเนาะตัวรูปตัวไม่สวยๆน้ำหนักไม่ งามเลยแหละครับน้ำหนักไม่นะครับ สวยนะครับผมอ่ะตัวนี้อุปกรณ์ครบนะครับผมกล้อง ได้ไปครบไปทั้งหมดนะครับผม ไม่นะครับ เปลี่ยนขึ้นได้นะครับตัวนี้เป็นไม่เปลี่ยนขึ้นจุนขึ้นได้นะครับผมเนาะ เอาไปราคาพิเศษครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รับเองค่าส่งขอ อ่าร้อย ร้อยหนึ่งก็ได้อะนะครับผมค่าส่งขอหนึ่งร้อยก็ได้ปกติเราค่าส่งขนาดประมาณ ร้อยยี่ร้อยสามประมาณนี้นะครับ อ่าเผื่อใครสนใจนะครับ นี่เผื่อใครสนใจ นะครับ ตะกล้องกับผมว่าคุ้มแล้วเนี่ยตะกล้องกล้องมีสี่หาร้อยแล้วนะครับผม กล่องมีเนียมเป็นกล่องมีเนียมนะครับ เป็นกล่องมีเนียมเลย อ่ะพวกดอกนะครับผมอ่ะ อ่าดอกแม็กซิไมเซอร์นะครับผมเป็นแม็กซิไมเซอร์หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับผมรุ่นนี้เป็นอ่าน้องของอ่า ดอกเฮียส่งนะครับผมดอกมอนเตอร์นะครับผมกะสภาพเสียงกะโอเคแหละ กะย้ำเน้นย้ำเป็นดอกที่ผมเอามาทดลองใช้งานนะครับผมที่ว่าผมสิเปลี่ยนตู้ฤดูกาลหน้านะ เป็นดอกที่ผมลงทุนซื้อมานี่พี่อากันนะพี่อาทั้งสิ ทดลองเบิร์ดนะครับแต่ว่าพวกนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับพวกพีอา เป็นดอกมือหนึ่งนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าดอกอ่าแม็กซิไมเซอร์นะครับผมดอกนี้บ่ได้ใส่งานเลยนะครับผมเจ้าดอกนี้ขันร่องแล้วแหละขันร่องนะครับผมแค่ลองนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมเป็นสิบแปดนิ้วนะครับผมไว้ห้านิ้วทุกตัวนะครับ เป็นไว้ห้านิ้วทุกตัวอ่ะผมขายราคา ถ้าถ้าว่าเป็นดอกมือหนึ่งก็ได้นะดอกมือหนึ่งก็อยู่ร้อยเอ็ดก็ตัวนี้ดอกละสามพันแปดเก้าสิบบาทนะครับผมร้อยเอ็ดเนาะ อ่ะ ผมก็ขายในราคา ดอกละสามพันบาทนะนะครับลดให้ไปเลยแปดร้อยบาทนะครับผมเอา ลดให้ไปเลยแปดร้อยบาทนะครับดอกละลดให้ไปกับตีรวมๆก็เหมือนกับได้มือหนึ่งนะครับผม <laughs> เหมือนในมือหนึ่งเลยนะครับผมนี่ดอกนี้นี่ใส่งานเลยนะครับ อ่ะเผื่อใครสนใจนะครับผม ดอกละ สามพันบาทนะครับผมเผื่อใครสนใจเป็นไว้ห้านิ้วนับสิบแปดนิ้วนะครับผม เผื่อใครสนใจนี่ครับดอกนี้ดอกนี้ว่าในใส่งานเลยนะครับดอกนี้ ดอกนี้ แล้วดอกนี้ก็ขันแล้วมีขันแล้วนะครับผมแต่ว่าเบื้องหน้านะพ่อ ดูหน้าครับหน้าก็ยังรับประกันว่าสวยเหมือนเดิมนะครับ นี่อ่ะไว้ห้านิ้ว น่องไส้ของมอนสเตอร์นะครับ อ่ะดอกนี้นะครับผม พี อาร์ Audio นะครับผม แม่เล็กสองร้อยแปดสิบนะสามสิบแม่เล็กกิบสองหนึ่งสองห้านะครับหนักนะครับผมนี่ นะครับผมสวยๆสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้สินค้ามือหนึ่งกะ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเนาะจากบริษัทเลยนะครับอันนี้ผมขายให้เลย ดอกละ สี่พัน ถ้วนนะครับผมเอาไปเลยย้ำว่า ยังไม่เคยใช้งานนะครับ โอ้โหหนักมันหนักแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ ย้ำว่าหนักหนักหนักครับหนักผมบอกเลย อ่ามีอยู่คูย่างละคูนะครับผม ผมรับประกันเลยว่า โอ้ออกมาเปิดเทียบกับสิบแปด วาย ซีนี่คนละอย่างเลยผมรับประกันว่าคนละอย่างเลยนะครับดอกต่อดอกนี่ วาย ซี วาย ซีสุดก่อนครับไปบ่ไหววายหายังยังดันได้ต่อเลยนะนะครับเนี่ยผมได้เลือกเล่นฤดูกาลน่ะ ผมได้เลือกเล่นเป็นวายหาสิบแปดนิ้วยี่สิบสี่ใบนะครับผมที่ผมเล่นไป นะครับ นะครับอ่ะนะครับผมสามร้อยเอ็ดก็ยังอยู่เหลือหนึ่งคู่สามร้อยเอ็ดนะครับ อ่า E สิบสอง สามร้อยเอ็ดนะครับผม ดอกยอดฮิตอีกหนึ่งดอกเนาะดอกเดิมๆนะครับผมสภาพสวยเดิมๆสภาพสวยนะครับ อ่านี่ สวยทุกตัวนะครับดอกเดิมๆนะครับอ่าดอกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม อ่าดอกละอ่าพันสองถวนรับเองนะครับผมเผื่อใครสนใจมีหนึ่งคู่นะครับสามร้อยเอ็ด อันนี้ก็เป็นโค้งรอนะครับผมไม่รู้ว่าโค้งรอเป็นไว้สามนิ้ว โค้งรอนะครับหน้าสวยๆอ่ะดอกละเก้าร้อยเก้าสิบบาท นะครับขายเป็นคู่เนาะ ขายเป็นคู่ นาโนวาตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับผม นาโนวาสิบสองนิ้ว ตัวนี้รุ่นนี่ครับสองร้อยวัตต์นะ แต่ว่าเป็นสภาพเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยสภาพดอกอ่ะคู่นี้หกร้อยบาทนะครับรับเองคู่นี้หกร้อยบาทรับเองค่าส่งขอร้อยสามสิบบาท ดอกกิฟอ่ะยี่สิบเอ็ดนิ้ว จี พี เอ สองหนึ่งเก้าเก้า มีดอกเดียวเป็นเดิมๆนี่แหละนะครับผมมีดอกเดียว ก็ขายอยู่ประมาณดอกละ สองพันอ่ะเอาสองพันเอาสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทรับเองนะครับผมอ่ะปกติแล้วถ้าดอกเดิมๆไม่ใช่กับดอกละสามพันกว่าบาทนะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อ่าอันนี้สิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วสินค้ามือหนึ่งนะครับผม อ่าราคา ราคาปกติมันสี่คู่ละ อ่าคู่ละพันราคาปกติคู่ละพัน สิบห้านิ้วสินค้ามือหนึ่งนะครับผมดูนี่นะมันสามร้อย สามร้อยวัตต์วะนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมมา พิเศษเลยนะครับผมคู่ละแปดร้อยบาทรับเองนะครับผมสิบห้านิ้วมีหนึ่งคู่ คู่ละแปดร้อยบาทรับเองลดไปเลยนะครับดอกละร้อย เผื่อใครสนใจนะครับสิบห้านิ้วมีหนึ่งคู่ <coughs> นี่ดอกหนึ่ง ครับสวยๆตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วนะครับผม สิบสองนิ้วนะครับผมเป็นสินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ปกติคู่ละแปดร้อยบาทนะครับผมอันนี้มือนี้เอาไปเลยนะครับ มือนี้เอาไปเลยคู่ละหกร้อยบาทนะครับผมนี่ลดให้ทันทีนะครับผม คุ้มมากสิบสองนิ้วนี่มีอยู่ อ่าหกดอกนะครับผมสามคู่ มีอยู่หกดอกสามคู่นะครับสวยๆเดิมๆเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับย้ำว่าเป็นสินค้ามือหนึ่งนะคุ้มนะครับ นะครับคุ้มแน่นอนนะครับผม อันนี้มอนิเตอร์ยังอยู่มอนิเตอร์สิบสองนิ้วเป็น พี เอส นะครับผมตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับผมใส่ทึ่งตองแปดทึ่งปากเป็ดได้เนาะนะครับ ให้ราคาส่งไปเลยใบละหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยบาทอ่ะราคาส่งรับเอง ค่าส่งกับตกใบละสองร้อยนะครับผมนี่ เผื่อใครสนใจนะครับผม เผื่อใครสนใจอ่ะ นะครับผมมาเรื่อยๆสินค้าบ่หลายนะครับผมกะ พ่อได้ไรนะครับพ่อได้ กินหอดอาจารย์นะอันนี้ rack แต่ compact สภาพสวยเลยนะครับ compact แปด ยู นะครับผม อ่า rack compact นะครับผม แปด ยู นะครับผมลึกอ่าตัวนี้รวมฝาลึกยี่สิบห้าผมจำไม่ผิดเนาะ ลึกยี่สิบห้ารวมฝาเลยนะครับตัวนี้ compact เนาะอ่ะราคาพิเศษครับ สองพันสี่ร้อย บาทรับเองค่าส่งตัวละสองร้อยบาท อ่ะนะครับผมค่าส่งตัวละสองร้อยบาทนะครับผมเนาะนี่นี่อยู่สองตัวสวยๆเลยแหละด้านในเดี๋ยวคลิปคลิปที่ผมรีวิวไปแล้วก็มีนะสองตัวนี้นะผมลดจาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะอ่ะก็ลดให้ถ้าปกติแล้วก็ยืนพื้นอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ rack นะครับผม สวยๆนะครับผมนี่ rack อ่ะอันนี้เป็น rack ไฟเบอร์ เอ็น พี อี นะครับผมพร้อมใช้งานไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกไม่มีผุนะครับนี่ นะครับผม อ่าตัวนี้น่าจะประมาณ สิบ ยู วะนะครับผมไม่ สิบ ยู ก็ แปด ยู แหละนะครับผมมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ไม่ได้รวมส่งนะครับรับเองนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม rack นะครับผม rack ไฟเบอร์เนาะ rack ไฟเบอร์ rack ไฟเบอร์นะครับเผื่อใครสนใจนะครับผม ไปต่อไปกันต่อนะครับไปกันต่ออ่ะ วันนี้แหลมยังยังอยู่นะครับผมพวก อ่านั่นว่า แปดแปดนะครับดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เศร้าแท็กดอกละเริ่มต้นดอกละพันนะครับผมเนาะ นะครับ อ่ะตู้นะครับผมตู้เบสยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตู้เบสยี่สิบเอ็ดนิ้ว บี วี นะครับผมอ่า ตัวนี้เป็นตู้ของอ่าพอผมใส่งานนะครับมีสี่ใบเนาะ อ่ะมีอยู่สี่ใบ อันนี้ขนาดแปด แปดสิบห้านะครับผม สูงแปดสิบห้า ลึกแปดสิบ หนากว้างหกอ่าหกสิบเอ็ด นะครับเป็นอ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วไว้สี่นิ้ว นะครับ กะคู่หนึ่งจะเป็นดอกอ่ะอัลฟานะครับผม ดอกอัลฟาของอ่ะ ของยังก็พอ ดอกอัลฟาของยังก็ ละหำอ่ะอัลฟาของละหำไว้สี่นิ้วอีกเอวหนึ่งก็เป็นดอกจิ๊บสองหนึ่งเก้าเก้าไว้สี่นิ้วนะครับผมเป็นตู้ผมใส่งานเองนะครับเอาเดี๋ยวผมหมุนเข้าไปให้ ว้ายนะครับนี่ สวยขอบเหล็กนะครับผม สวยขอบเหล็กนะครับนี่ด้านหลังมีเพจครบนะครับฟ้ายังสวยๆเลย นะครับฟ้ายังสวยๆเลยอ่ะ ที่แรกเปิดราคาไว้ใบละสี่พันหานะครับผมอ่ะขายเหมาไปเลย ขายเหมาไปเลยอ่ะกรณีเหมานะครับผม ให้ใบละสี่พันถ้วนนะพร้อมดอกพร้อมฟัง ให้ใบละสี่พันถ้วนนะครับผมได้ราคานี้รับเองนะครับผมถ้าส่งกะ ไปออกค่าส่งเอานะครับน่าจะแพงมากค่าส่งนะครับทั้งดอกทั้งตู้ หนักนะครับผมเนาะ หนักมากเลย ค่าดอกค่าตู้อะ ขายราคาเหมาถ้าซื้อสองใบแยกดอกกิฟก็น่าจะแพงก็เอาฟ้านะครับผมเนาะกะจังทักทายมาคุยกันกับผมนะครับนี่นี่อยู่สี่ใบ สภาพสวยๆเลยแหละนะครับผมนี่ นะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับผมอ่ะ แต่ขายเหมาสี่ใบ ตกใบละสี่พันนะครับเผื่อใครสนใจ นะครับผมอ่ะ นะครับดอกเดิมๆนะครับผมรับประกันว่าดอกเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมนะครับดอก ไม่เคยซ่อมนะครับดอกเดิมๆนะครับอ่ะ เพื่อใครสนใจนะครับผมกับจังกิ้งกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ อ่ะครับผม